สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย โดยมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทนะครับ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากพระเอกของเรานะครับ ได้จับสืออูหยากลับมาที่จินถิงซานได้ปัดนี้ หลังจากผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งคืน พระเอกก็ได้เรียกสืออูหยาเข้ามาพบเพื่อทำการบางอย่าง ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ สือวูหยาเองก็ได้ออกจากถ้ำเงาสะท้อนมาพร้อมกับหญิงสาว ตัวเขาได้เดินมาจากได้เดินมาที่ศาลาตะวันออกระหว่างทางสือวูหยาได้ถามผู้ฝึกยุทธหญิงคนนั้นนะครับ ตอนนี้เจ้าแห่งวังตันทราอยู่ที่ไหนกัน ผู้หญิงนะผู้ฝึกยุทธหญิงคนนั้นนะครับ ได้โค้งคำนับอย่างเร่งรีบก่อนจะพูดออกมา เออ ท่านศิษย์คนที่เจ็ดไม่มีตำหนักเยียนเย่หรือวังจันทราที่จินถิงซานอีกต่อไปท่านศิษย์คนที่หกถูกท่านปรมาจารย์เนรเทศออกจากจินถิงซานเมื่อนานมาแล้ว จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีใครได้ยินข่าวนางอีกเลย ครั้งสุดท้ายที่พวกเราได้ยินข่าวก็คือตอนนางนั้นได้สังหารหนูขโมยทั้งห้าและส่งชุดคุมวิถีเส้นกลับมายังจินถิงซาน และหลังจากนั้นเรื่องราว ของเรา และหลังจากเรื่องราวครั้งนั้นพวกเราก็ไม่เคยได้ยินข่าวคราวของนางอีกเลย หืมไม่เคยได้ยินข่าวนับตั้งแต่นั้นอย่างนั้นเหรอ สือวูหยาหยุดเดินกลางทางนะครับ ตัวเขากำลังนึกถึงข้อมูลที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ ท้ายที่สุดแล้ว ตัวเขาก็เดินมาถึงศาลาตะวันออกนะครับ สือวูหยาต้องการที่จะถามถึงสถานการณ์เกี่ยวกับจินถิงซานในปัจจุบัน แต่เมื่อเดินทางมาถึงแล้วเขาก็ได้ แต่ผลักความคิดนั้นไป ผู้ฝึกยุทธหญิงทำธุระเสร็จก็รีบลา ข้าขอตัวก่อน สือวูหยาเดินสำรวจเดินสำรวจรอบๆศาลาตะวันออกนะครับ เวลาได้ผ่านพ้นไปนานแล้วดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมีเพียงแค่ตัวเขาเท่านั้น สือวูหยาไม่ใช่เด็กอีกต่อไป และอาจารย์ของเขาก็ไม่ใช่อาจารย์ที่ตัวของสือวูหยานะครับ เคยรู้จักเชกเช่นกัน สือวูหยามาที่ศาลาตะวันออกนะครับ ตัวเขาได้เอ่ยปากพูดเมื่อมาอยู่ด้านนอกห้องของลู่โจวท่านอาจารย์ข้ามาแล้ว ไม่มีเสียงตอบรับจากภายในห้องฟุฟและแล้วนะครับ ประตูก็ถูกเปิดออกด้วยคลื่นพลัง สือวูหยารู้ดีว่ามันคืออะไร ตัวเขารีบเดินเข้าไปด้านใน เมื่อเข้าไปที่ด้านในนะครับ สือวูหยาก็พบกับห้องโถงที่กว้างขวาง มันดูสะดวกสบายและเต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์ของหุบเขาอันงดงาม ที่ใจกลางนะครับ มีโต๊ะตัวหนึ่งตั้งอยู่ มันไม่มีแม้แต่กระถางธูปที่ จะวางเครื่องหอมเอาไว้รอบห้องยังมีหนังสือต่างๆและงานอักษรประดับตกแต่ง แม้จะออกทะเลแต่ดวงจันทร์ก็ยังงดงามแม้ว่าจะห่างไกลกันกว่าหลายไมล์แต่นั่นก็ยังแบ่งแต่ก็ยังแบ่งปันช่วงเวลาเดียวกันได้ด้วยด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างไม่ทราบสาเหตุนะครับสือวูหยานั้น ก็รู้สึกหัวใจเต้นแรงเมื่อได้อ่านบทกวีนี้คนฉลาดอย่างสือวูหยารู้ดีว่ามันหมายถึงอะไรตัวเขาตกใจเกินกว่าที่จะพูดอะไรออกมาได้สือวูหยากลืนน้ำลายในขณะที่จ้องมองลู่โจที่กำลังนั่งสมาทำสมาธิตัวเขานะครับ ในตอนนี้จับจ้องไปที่ผู้เป็นอาจารย์และแล้วในที่สุดดวงตาของลู่โจก็เปิดออก หลังจากที่ตั้งสติได้สือวูหยาก็ได้เริ่มพูดออกมาท่านอาจารย์ หลังจากที่ลู่เจออ่าลู่โจนะครับลืมตาอย่างช้าๆตัวเขาก็จับจ้องไปที่สือวูหยาเจ้าไม่ละอายแก่ใจอย่างนั้นหรือที่เรียกข้าว่าท่านอาจารย์นะ สือวูหยารู้จักรู้สึกกระวนกระวายนะครับตัวเขาเริ่มประมาในแบบที่ไม่เคยเป็นมานานหลังจากครุ่นคิดพักหนึ่งเขาก็คุกเข่าลงอย่างเชื่อฟังลู่โจได้ตามออกมาด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์บอกข้ามาเหตุใดเจ้าถึงเลือกที่จะออกจากจินถิงซาน สือวูหยาได้ตอบกลับไปอย่างจริงจังข้าจะรู้ความสามารถที่แท้จริงของข้าได้ก็มีแต่ต้องออกจากจินถิงซานแห่งนี้เพียงแค่ เท่านั้น หืมด้วยความเฉลียวฉลาดของเจ้าน่ะเหรอลู่โจถามต่อสือวูหยาหยุดคิดไปชั่วครู่ข้าคิดว่าข้าสามารถทำได้ฮึเจ้าคิดว่าอะไรกัน สือวูหยาพูดต่อ ตอนนี้มณฑลทั้งเก้าของดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ตกอยู่ในความวุ่นวายในตอนนี้สิ่งที่ต้องการมีเพียงแค่เวลาเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านพ้นไปและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องล่มสลายลงแน่ราชวงศ์แห่งดินแดนต้าหยานจะต้องถูกโค่นถ้าหากมณฑลทั้งเก้าถูกล้อมรอบถ้ามณฑลทั้งเก้าถูกล้อมรอบเอาไว้แม้แต่เขตแดนพลังทั้งสิบที่เป็นพลังปกป้องเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่มีประโยชน์อีกต่อไปเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์จะถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวไร้ซึ่งความช่วยเหลืออีกต่อไป ในตอนนั้นผลแพ้ชนะมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาหนึ่งปีใช่แล้วอีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นพุฟลู่โจได้ใช้พลังฝ่ามืออย่างกระทันหันพวกพลังฝ่ามือได้กระแทกเข้าที่ใบหน้าของสือวูหยาติงลงโทษสือวูหยาได้รับรางวัลแต้มบุญสองร้อยแต้มแม้ว่าจะเป็นวายร้ายนะครับแต่ถ้าหากได้รับการสั่งสอนที่ควรถูกอ่าสั่งสอนที่ถูกที่ควรสือวูหยาต้องเปลี่ยนไปได้แน่สือวูหยาถูกตบก็หยุดพูดในทันทีลู่โจถอนหายใจก่อนจะพูดออกมาเจ้าน่ะประเมินตัวเองสูงไปแล้วในตอนที่ข้าได้รู้จักกับจักรพรรดิยงโชในตอนนั้นเจ้ายังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำไปเจ้าคิดว่าเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ยงชิงมีอย่างนั้นเหรอสือวูหยาเงยขึ้นอ่าเงยหน้าขึ้นก่อนจะสบตาลู่โจข้าร่วมมือกับศิษย์พี่ใหญ่ย่อมรู้ถึงจุดอ่อนทุกอย่างเกี่ยวกับผู้ฝึกยุทธที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพทั้งหลายรวมไปถึงทหารราชวงศ์รักทั้งแปดของจักรพรรดิ พวกเขาไม่มีทางที่จะออกจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้ แล้วเจ้ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของราชวงศ์อย่างนั้นเหรอลู่โจถาม เสียงของสือวูหยาตอบกลับมาอย่างนุ่มนวล หลังจากที่ข้าได้ออกจากจินถิงซานไปข้าก็ได้เข้าไปที่พระราชวังและด้วยความโชคดีข้าจึงได้กลายเป็นราชครูใหญ่อยู่ภายในนั้นลู่โจที่ได้ฟังแบบนั้นก็พูดออกมาอย่างไร้ความปราณีนั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่เจ้ารู้หรอกนะเจ้านะก็แค่สร้างความประทับใจอันดีให้กับยงหนิงก็เพื่อที่จะหลอกใช้นางเพื่อให้หาข่าวจากพระราชสำนักให้ ลู่โจกล่าวเออข้าไม่ได้ใช้นางสือวูหยาตอบกลับมาอย่างมีน้ำโหนะครับลู่โจมองไปที่สือวูหยาเงียบๆเฮ้อไม่ได้หลอกใช้นางอย่างนั้นนะเหรอเจ้าน่าจะรู้คำตอบดีที่สุดแล้ว เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับยิ่งมีคนว่าร้ายตนมากเท่าไหร่ก็เป็นธรรมดาที่คนคนนั้นจะปฏิเสธและยิ่งมีคนว่าร้ายเท่าไหร่คนที่ถูกว่าร้ายก็มักจะหาเหตุผลมาหักล้างให้มากขึ้นเท่านั้นมันคงเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับที่จะยุติการโต้เถียงที่ไร้ความหมายแบบนี้สือวูหยาเองก็เงียบไปหลังจากนั้นชั่วครู่หนึ่งนะครับลู่โจก็ได้ลูบเข่าก่อนจะพูดออกมาเจ้าก็รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับยู่ฉางหลง ข้าจะไม่เล่าให้เจ้าได้ฟังอีกเมื่อได้ยินเช่นนั้นหัวใจของสือวูหยาก็เต้นไม่เป็นจังหวะตอนนี้คิดด้านแห่งความทรงจำของข้าอยู่ที่ไหนกันลู่โจถามต่อไปสือวูหยานะครับ คิดเอาไว้แล้วว่าตัวเขาจะต้องถูกถามคำถามนี้ดวงตาของสือวูหยาเบิกกว้างก่อนจะรีบส่ายหัวปฏิเสธ ข้าไม่รู้ เจ้าจะบอกว่ายู่ช้างหลงกำลังโกหกข้าอย่างนั้นเหรอเออ เจ้าจะบอกข้าเจ้าจะไม่บอกข้าอย่างนั้นสินะลู่โจลุกลู่โจนะครับลุกขึ้นอีกครั้ง ตัวเขาได้เอามือไขว้หลังก่อนที่จะเหลือบมองไปที่สือวูหยาด้วยความกดดัน ความกดดันที่ลู่โจนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะใช้ได้ผลกับสือวูหยาเป็นอย่างดีในตอนนี้ตัวเขารู้สึกหายใจติดๆขัดๆท่านอาจารย์ได้โปรดเชื่อข้าเถิดท่านเป็นผู้ปิดผนึกคิดตั้นนั้นไว้ด้วยตัวของท่านเองท่านไม่ต้องการที่ให้ใครคนอื่นได้รู้เรื่องนี้ท่านไม่อยากที่จะให้ใครได้รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวท่านเองแล้วทำไมท่านอาจารย์ถึงยังอยากตามหามันอีกครั้งหลังจากที่ต้องผ่านปัญหามากมายกว่าที่จะผนึกความทรงจำไว้ได้ ข้าเปลี่ยนใจแล้วลู่โจตอบกลับ ที่ท่านเปลี่ยนใจก็เพราะว่าท่านไม่มีความทรงจำเดิมเหลืออยู่แต่หากท่านฟื้นฟูความทรงจำได้ท่านน่ะจะต้องเสียใจอย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นจุดจุดจุดสือวูหยานะครับหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนที่จะกัดฟันพูดต่อยิ่งไปกว่านั้นท่านอาจารย์ควรใช้ชีวิตในบั้นปลายอยู่อย่างสงบสุขดีกว่าข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลท่านเป็นอย่างดีสือวูหยาพูดแบบนั้นก็รีบโค้งคำนับให้กับลู่โจพระเอกของเราก็ตอบกลับไปในทันทีนะครับว่า เจ้าเองก็กำลังคิดว่า ข้าตัดสินใจผิดพลาดและเจ้ายังจะบอกว่าข้านั้นจะตายในเร็วๆนี้ด้วยสินะ เจ้าบอกว่าข้าควรจะปล่อยวางปล่อยให้พวกเจ้าทุกคนทำตามใจปรารถนาอย่างนั้นสินะลู่โจได้ถามออกมาสือวูยาพังงะนะครับ แต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ได้ตอบโต้ไปอย่างรวดเร็วถ้าหากท่านจีคำพูดของข้าว่าจะเป็นเช่นนั้นก็แล้วแต่ท่านอาจารย์เถอะสามหาวลู่โจสะบัดแขนเสื้อของตัวเองอย่างเกรี้ยวกราดหลังจากนั้นนะครับฝ่ามือก็ได้กระแทกไปที่หน้าของสือวูหยาจนตัวเขากระเด็นไปที่อ่ากระแทกไปกับประตูเลยนะครับตูม สือวูหยาล้มลงนะครับ และแล้วบัดนี้เขาก็กลิ้งอยู่ที่โถงศาลาจินถิงซานลู่โจสะบัดแขนเสื้ออีกครั้งพลังฝ่ามือของเขาได้ล่องลอยไปในอากาศตูมสือวูหยากระเด็นลอยไปจนถึงบันไดลู่โจนะครับตอนนี้ไม่มีอารมณ์มาเฝ้ามองการแจ้งเตือนจากระบบอีกต่อไปตัวเขารู้สึกว่าอารมณ์ของตัวเองกำลังพุ่งพล่านมันเป็นอารมณ์ที่ใกล้เคียงกับความโกรธมากหลังจากที่ลงโทษสือวูหยาหลายครั้งติดต่อกันนะครับในที่สุดลู่โจก็หยุดเคลื่อนไหวจู่ๆตัวเขาก็คิดสงสัยขึ้นมาถ้าหากตัวเขาหลอมรวมเข้ากับความทรงจำทั้งหมดของจีเทียนเต้าจริงความทรงจำส่วนนั้นนะครับจะส่งผลอะไรกับตัวเขาไหมลู่โจจะยังคงเป็นลู่โจที่อวตารมาจากโลกมนุษย์ของพวกเราหรือเปล่าหรือท้ายที่สุดแล้วตัวเขาจะกลับกลายไปเป็นจีเทียนเต้าเหมือนกับในอดีตกันใช่ครับเรื่องนี้พวกเราเองก็น่าจะตั้งคำถามกันนะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากผมเองก็คิดเหมือนกันว่าพระเอกจะเป็นคนเดิมหรือเปล่าลู่โจไม่มีทางเลือกอื่นนะครับตัวเขาได้มายืนอยู่ในจุดที่ถอยกลับไม่ได้อีกต่อไปแล้วลู่โจนะครับมีแต่ต้องเดินต่อไปข้างหน้าเท่านั้นหลังจากได้ใช้ความคิดนิดหน่อยนะครับลู่โจก็ได้เดินไปยังขอบบันไดพร้อมกับเอามือไขว้หลังตัวเขามองไปที่สือวูหยาจากด้านบนเจ้าศิษย์ดื้อด้านไม่รู้จักเชื่อฟัง สือวูหยากระอักเลือดออกมาจากปากนะครับตัวเขาไม่ได้ปกป้องตัวเองและไม่คิดจะเถียงกลับไปสือวูหยาได้แต่พยุงตัวเองขึ้นมาก่อนจะคุกเข่าลงบนพื้นอย่างไงซาลู่โจก็เป็นอาจารย์ของเขาแม้ว่าจะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลตัวเขาก็ไม่อาจที่จะโต้แย้งผู้เป็นอาจารย์ได้อยู่ดี ในตอนนี้นะครับ <coughs> สือวูหยายังคงนิ่งเงียบตัวเขาไม่ได้รู้สึกโกรธมันดูเหมือนกับว่าสือวูหยาคุ้นเคยกับเหตุการณ์แบบนี้ดีตัวเขาไม่ได้แปลกใจเลย แปลกใจอะไรเลยอันที่จริงตัวเขานั้นคิดด้วยซ้ำไปว่าการลงโทษของผู้เป็นอาจารย์ในตอนนี้มันดูเบาเกินไปกว่าเดิมแม้ว่าจะพูดแบบนั้นนะครับแต่อาจารย์คนนี้กลับดู เป็นคนที่มีเหตุผลมากกว่าเดิมมากแม้ว่า ในขณะที่สือวูหยากำลังคุกเข่าอยู่นะครับตัวเขาก็นึกถึงคำพูดของหมิงซื่ออินและจูหงกงมันเป็นคำพูดที่บอกว่าอาจารย์ของพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้วสือวูหยานิ่งคิดนะครับแล้วเขายิ่งคิดก็ยิ่งสับสนไม่ว่าจะเป็นแบบไหนในตอนนี้นะครับมันก็ไม่ได้สำคัญอีกต่อไปนี่คือหนึ่งในสภาวะนะครับของสิ่งที่หลายต่อหลายคนที่กลับมาที่จินถิงซานนั้นต้องประสบพบเจอเพราะว่าจีเทียนเต้านั้นไม่ใช่จีเทียนเต้าคนเดิมเขาคือลู่โจพระเอกของพวกเรามันเหมือนกับยู่ชางหลงนะครับในตอนที่กลับมาที่นี่มันเป็นประสบการณ์เดียวกันที่ต้อง มาชั่งใจนะครับว่าเหตุใดนะครับอาจารย์ของเขานั้นถึงเปลี่ยนไปแต่ที่จริงแล้วอาจารย์ของเขายังคงเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่าสือวูหยาในตอนนี้ก็ได้รับความรู้สึกนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสียงอันโกลาหลทำให้ต้วนมู่เซิงหมิงซื่ออินเจาเย่จวนเอ๋อวัวยู่จิงและคนอื่นๆได้มาจากศาลาทางตะวันออกยังมีผู้ฝึกยุทธหญิงจาก อีกหลายคนนะครับเดินตามมาทุกๆคนต่างก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสือวูหยาในตอนนี้ทุกคนต่างก็จ้องมองไปที่เขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับก่อนที่ทุกคนจะได้พูดอะไรเสียงของเสียงของลู่โจก็ได้ดังออกมาผู้ใดที่กล้าวิงวอนแทนเจ้าศิษย์ไม่รักดีคนนี้คนคนนั้นจะได้รับโทษสถานหนัก ฮึม ลู่โจนะครับไม่ยอมให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับการสั่งสอนศิษย์ไม่รักดีแน่หมิงซื่ออินที่เห็นประตูพังนะครับก็ได้พูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเฮ้อท่านอาจารย์ศิษย์ไม่มีวัน ที่จะวิงวอนแทนเจ้านั่นแน่ศิษย์ว่ามันสมควรแล้วที่จะต้องถูกลงโทษสถานหนักก็อย่างที่เรารู้กันนะครับหมิงซื่ออินเนี่ยก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะไม่เหม็นขี้หน้าสือวูหยานะครับแล้วเขาก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ใกล้เคียงที่จะไล่ตามจับสือวูหยาได้มากที่สุดในบรรดาเหล่าศิษย์สาวกจินจิงซานทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดมันคือสิ่งที่มาจากใจอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ และแน่นอนครับคนอื่นๆเองก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรเฮ้อเจ้านะพูดมากสักจริงลู่โจได้พูดขณะเดินลงบันไดไปหมิงซือได้ฟังแบบนั้นได้แต่รีบปิดปากเงียบในทันทีจนถึงตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะครับแสงอาทิตย์ก็ได้จางหายไปเวลาแห่งค่ำคืนก็ได้คืบคลานมายังศาลาตะวันออกสือวูหยานะครับไม่ได้รู้สึกอับอายต่อหน้าฝูงชนเลย แม้ว่าจะคุกเข่าอยู่นะครับแต่หลังของเขาก็กลับยืดตรงตัวเขาจ้องมองไปที่อาจารย์ของตัวเองที่เดินมาที่บันไดชายที่กำลังเดินลงมานี้เป็นชายผู้ทราเอ่อชายที่กำลังเดินตรงมาเขาเป็นชายชราที่กำลัง ใกล้ถึงขีดจำกัด อย่างนั้นเหรอ ลูโจนะครับยืนต่อหน้าสือวูหยาในขณะที่เอามือไขว้หลังในตอนนั้นเองนะครับสือวูหยารู้สึกว่า ตัวเองนั้นกำลังถูกย้อนเวลากลับไปย้อนกลับไปในสมัยก่อนในตอนที่เขายังเป็นเด็กในตอนนั้นนะครับ ตอนที่เขาคุกเข่ายอมรับสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไปแต่โดยดีแต่เมื่อคิดถึงตอนนั้นมันก็ผ่านมาเป็นเวลาเนิ่นนานในตอนนี้สือวูหยากลับมายืนจุดเดิมอีกครั้งมันเป็นเหมือนกับช่วงเวลาในวันวาน เจ้าวางแผนที่จะทำให้ทั่วทั้งโลกตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายหลังจากทำเช่นนั้นได้เจ้าคิดจะทำอะไรต่อน้ำเสียงของลู่โจกลับมาดูเยือกเย็นอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่สือวูหยาออกจากจินจิงซานทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเขาได้รู้เกี่ยวกับอาจารย์เป็นสิ่งที่ได้ฟังผ่านการรายงานของศิษย์สาวกเท่านั้น สาวกของสำนักแห่งความมืดนะครับไม่สามารถจะเข้าถึงจินจิงซานได้เลยไม่ว่า สือวูหยาจะเชื่อข่าวลือที่ได้ยินมาไหม แต่ในตอนนี้มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป อาจารย์ของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสมบูรณ์แบบ ในท้ายที่สุดแล้วสือวูหยาตอบกลับ ศิษย์พี่ใหญ่ต้องการเชื่อของโลก ข้าก็แค่คิดที่จะช่วยเขา พระเอกของเราได้ยินเช่นนั้นก็ตอบขึ้น เจ้าทำทั้งหมดเพียงเพื่อยู่เฉิงไห่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ ลู่โจมองไปที่สือวูหยาอย่างสงสัย น้ำเสียงของเขานะครับ ฟังดูเฉียบคมมาก มากขึ้นเมื่อพูดกับ มากขึ้น เมื่อได้พูดถึงยู่เฉิงไห่ สือวูหยาได้ตอบกลับมา เมื่อใดก็ตามที่ศิษย์พี่ใหญ่ได้ครองโลก เมื่อนั้นการแก้แค้นก็จะมาถึง เหลือเพียงแค่การบดขยี้เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เพียงเท่านั้น พวกเราก็จะจุดจุดจุดสือวูหยาหยุดพูดไปกระทันหันนะครับ ลู่โจลูบเขาก่อนจะพูดออกมา ยู่เฉิงไห่ออกจากจินจิงซานเพียงเพราะเพื่อต้องการการแก้แค้นอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว สือวูหยาตอบ เจ้าคิดว่าข้าจะถูกหลอกง่ายๆหรือไงกัน น้ำเสียงของลู่โจยังคงเยือกเย็น สือวูหยาฟังแบบนั้นนะครับ รับรู้ได้ถึงแรงกดดันอันมหาศาล ถ้าหากทำทุกอย่างเพียงเพื่อการแก้แค้นจริง ทำไมต้องทำลายเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ด้วยล่ะ ด้วยพลังความแข็งแกร่งที่สำนักอเวจีมีในตอนนี้นะครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ลั่วหลาน อ่า ราบเป็นหน้ากลอง ลั่วหลานเป็นประเทศที่ปกครองด้วยเวทมนต์คาถานะครับ มันเป็นสิ่งที่ผู้คนจากดินแดนหยานนั้นยังไม่เข้าใจ ข้าไม่กล้า ข้าไม่ได้พูดโกหกแต่อย่างใด สือวูหยาตอบกลับ ลู่โจจับจ้องไปที่สือวูหยานะครับ การที่ตัวเขาได้เข้าไปช่วยเหลือสือวูหยาในระหว่างการต่อสู้ที่เมืองแห่งหนึ่งในมณฑลเหลียงเป็นสาเหตุที่ทำให้สือวูหยานั้นยอมกลับมาที่จินจิงซาน แต่มันไม่ได้ทำให้ค่าความจงรักภักดีของสือวูหยาเพิ่มขึ้นเลย ติง ชื่อสือวูหยา ตัวตน มนุษย์จากดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ วรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจีย สือวูหยานะครับ ศิษย์ไม่รักดีที่ลู่โจเลี้ยงมา ศิษย์แต่ละคนต่างก็ดื้อรั้นและเปลี่ยนไปมากเมื่อออกจากจินจิงซาน อยู่ฉางหลงเองก็ไม่คิดจะบอกข้า ในตอนนี้เจ้าก็ไม่คิดจะบอกข้า เจ้าคิดว่าทั้งเจ้าและยู่ฉางหลง เจ้าคิดว่า เจ้าคิดว่าทั้งยู่ฉางหลงและลู่ยู่เฉิงไห่ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายถูกกัน ลู่โจได้ถาม ไม่มีใครเป็นฝ่ายถูกทั้งนั้น สือวูหยาตอบกลับ ศิษย์พี่ใหญ่มักจะใช้วิธีสุดโต่งในการแก้ปัญหา เขาจะไม่หยุดจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ส่วนศิษย์พี่รองมักจะมีอารมณ์อ่อนไหวจนเกินไป ตัวเขาไม่สนแม้กระทั่งกฎเหล็กของจินจิงซานซะด้วยซ้ำ แม้ว่า แม้ว่าทั้งสองคนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ศิษย์ทั้งสองคนนั้น เหมือนกัน ใช่แล้วศิษย์พี่ทั้งสองนั้นจะไม่ยอมปล่อยให้ มีผู้ใดกล้าดูหมิ่นศาลาจินจิงซานเพื่อหนีรอดไปได้แน่ ลู่โจหันไปหาที่หมิงซื่ออินหมิงซื่ออินขอรับท่านอาจารย์ตบปากเจ้านี่แทนข้าซะเออหมิงซื่ออินประหลาดใจเล็กน้อยนะครับตัวเขารู้สึกลังเลหมิงซื่ออินไม่รู้เลยว่าทำไมผู้เป็นอาจารย์ถึงต้องขอให้เขาตบปากสือวูหยาอารมณ์ของผู้ผู้เป็นอาจารย์นี้เปลี่ยนแปลงไปเร็วเหลือเกินสาวกคนอื่นต่างก็สับสนเช่นกันสือวูหยาได้ชิงพูดออกมาก่อนข้าจะลงโทษตัวข้าเองเสียงตบหน้าของตัวเองนะครับได้ดังก้องกังวานในอากาศลู่โจถามเจ้ารู้สึกผิดหรือเปล่า เฮ้อพวกเจ้าไม่ยอมปล่อยให้ผู้ที่กล้าดูหมิ่นจินถิงซานหนีรอดไปได้อย่างนั้นเหรอไร้สาระลู่โจส่ายหัวและพูดออกมาอย่างมีน้ำโหนะครับในตอนที่สิบมหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมบุกโจมตีที่นี่ถึงสองครั้งพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหนกันล่ะสือวูหยานะครับถึงกับพูดไม่ออก เสียงของลู่โจได้ดังขึ้นมาอีกครั้งถ้าหากข้ายังอยู่พวกเจ้าก็ไม่มีวันที่จะได้อยู่สุขสบายหรอกนะ ข้าเอ่อถ้าหากข้ายังอยู่ เจ้าก็ไม่มีวันที่จะอยู่สุขสบายอยู่ได้อย่างสุขสบายอย่างนั้นสินะ ข้าไม่คิดแบบนั้นสือวูหยาก้มหน้าลงก่อนจะพูดออกมาการโจมตีของเหล่ายอดฝีมือจากสำนักใหญ่นั้นเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไปหลังจากเหตุการณ์นั้นศิษย์พี่ใหญ่ก็คิดจะโจมตีสำนักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องในครั้งนั้นในตอนที่ศิษย์พี่ใหญ่จะในตอนที่ศิษย์พี่เจ้าเย่ถูกจับไปเป็นตัวประกันที่แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ของเมืองรูหนานในตอนนั้นศิษย์พี่รองเองก็เป็นผู้สังหาร ก็เป็นผู้สังหารยอดฝีมือมากมายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เฮ้อถ้าหากเจ้าจงรักภักดีกับจินถิงซานจริงเจ้าจงบอกความจริงเกี่ยวกับคริสตัลแห่งความทรงจำและเรื่องของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ของข้ามาซะลู่โจพูดขึ้นสือวูหยาทำได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่นิ่งเงียบ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้อือหือไอ้สืออูหยาเนี่ยแน่นอนครับเรื่องพลังเนี่ยมันเป็นรองในส่วนของยู่จางหลงเยอะนะครับแต่ในเรื่องของความหยิ่งยโสแล้วก็การที่จะจัดการนะครับสยบดูท่าว่าจะ ปราบพยศได้ยากยิ่งกว่ายู่สายู่จางหลงด้วยซ้ำไปก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่า พระเอกของเราจะทำยังไงทำให้สือวูหยานั้นยอมสยบและทำให้ค่าความจงรักภักดีของเขานั้นเพิ่มขึ้น ให้มากกว่านี้นะครับตอนนี้สือวูหยาเนี่ยกลับมาเพราะว่าตัวเองรักษาสัญญากับคำพูดที่ ได้ขอให้ผู้เป็นอาจารย์ช่วยที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามเมือง ในมณฑลเหลียงนั่นเองเนาะก็นั่นแหละครับต้องทำให้ อยู่ด้วยใจนะครับเพราะถ้าให้อยู่ด้วยแบบโดนบังคับแบบนี้ยังไงก็ไม่ต่างอะไรจากหุ่นกระบอกนะครับที่ไร้ความหมายสือวูหยาก็คงจะ ไม่สามารถช่วยอะไรหรือทำประโยชน์ ให้กับจีนถิงซานได้แม้แต่นิดเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในฐานะที่พระเอกของเราลู่โจผู้เป็นอาจารย์นั้นเขามีหน้าที่สำคัญในการที่จะต้องสั่งสอนลูกศิษย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันในตอนหน้าว่าพระเอกของเราจะทำยังไงต่อก็อันนี้กินเนื้อหามาเกือบสองตอนนะครับ ในการปราบประยุทธ์สือวูหยาก็คิดดูครับยังไม่สำเร็จตอนที่แล้วตอนอ๋อตอนนี้นะครับมันเริ่มตอนนี้เนี่ยตัวนี้ตอนหนึ่งแล้วก็อ่านี่อีกตอนหนึ่งเกือบเกือบเกือบครึ่งตอนนะครับ เดี๋ยวตอนหน้ามาต่อกัน ในคลิปที่อะไรเนาะสี่ร้อยสิบสาม นะครับ สี่ร้อยสิบสาม ควบ สี่ร้อยสิบสี่ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ